5 4 3 2 1 โอเค สวัสดีครับ โต๊ะกินข้าวมาอีกแล้วครับ วันนี้มากับเจ้านี่ครับ ไอ้นี่ ไม่ได้มาแกะกล่อง ไม่ได้มารีวิวตัว Osmo Mobile 3 Combo ชุดนี้ เพราะว่าผมทำการแกะกล่องไปแล้ว ว่าในอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างชุด Combo Set ในราคา 3,000 กว่าบาทเนี่ย แต่วันนี้ที่จะมาเล่นกับเจ้า Osmo Mobile 3 ก็คือจะเอาไม้กันสั่น Osmo Mobile 3 นี้นะครับ จับกับ iPhone 11 Pro Max โดยมีเคส Ulanzi สำหรับต่อเลนส์อยู่ ซึ่งเลนส์ที่ผมจะเอามาทดสอบวันนี้ก็คือ นี่เลยครับ Anamorphic Lens ของ Ulanzi ไม่ใช่ของ Moment แต่เราจะทำการทดสอบ 3 อย่างนี้ผ่านแอปพลิเคชัน Moment ซึ่งซื้อไว้แล้ว แอปราคาประมาณ100กว่าบาทนะครับ เป็นแอปที่ดีนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่ง เพราะว่าเจ้าตัวแอปเนี่ยสามารถที่จะเลือกโปรไฟล์ของภาพเป็นแบบแฟลตหรือเป็นแบบ Log ได้ แล้วเราก็เอามาเกลี่ยสีเกรดสีใหม่ในโปรแกรมตัดต่อพวก Final Cut พวก lumafusion ที่ใช้อยู่ ซึ่งจะเป็นยังไงไปดูพร้อมกัน แต่ก่อนอื่น เราจะต้องทำการเชื่อมต่อ iPhone 11 กับ Osmo 3 นี้ก่อน ผมยังไม่ได้เชื่อมต่อกันเลยนะครับ ซึ่งวิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากครับทำการโหลดแอป DJI Mimo นี้ก่อน นี่กดเลยครับโบ๊ะโอเค โหลดเสร็จแล้ว กดเลยครับ โบ๊ะทำตามคู่มือไปก่อนครับปึ๊บ allow ไปครับ อนุญาตไปครับ โอเคไป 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 Tap here to select file and start editing โอเค ซึ่งจริงๆแล้วผมมีตัว Account ของ DJI อยู่แล้ว เนื่องจากเคยใช้ DJI Osmo Mobile ตัวแรกมาก่อน เดี๋ยวจะลองใส่ข้อมูลไปดูนะครับ เรียบร้อย นี่ มันมี อย่างที่บอกนะครับว่าผมมี Account ของ DJI อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว กับการใช้ DJI Osmo ตัวแรกไปก่อนครั้งนี้นะแล้วก็มาเลือกที่ Osmo Mobile 3 ปึ้ง นี่นะครับ กดเปิดเลยครับ เจอเลย Connect โบ๊ะไปเลยครับ แพ้เลยครับ Agree ไปเลยครับ ปึ๊บ อ้าว อ๋อลืม ซึ่ง วิธีที่จะ ใช้ตัว Osmo จับมือถือ Osmo Mobile 3 เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ไม่ยาก แต่อาจจะงงๆช่วงแรก ผมก็ยอมรับว่างงนะครับ ก่อนนะ ปื๊ด นี่ครับ เห็นไหม ง่ายมาก เนี่ย แค่นี้อยู่แล้ว เริ่มแรก หลังจากที่เรา ติดตั้งระบบเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ เราอยากถ่ายวิดีโอแนวนอน วิธีที่ผมหักดิบมาเลยก็คือ จบ ง่ายไหม ง่ายมาก แต่ประเด็นคือเราจะไม่ใช้แอป DJI Osmo Mimo นี้ในการถ่ายวิดีโอ แต่เราจะทดสอบกับแอป Moment ไปที่แอป Moment กันเลยครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่า โทษนะครับ ข้อดีของแอป Moment มันคือนี่ครับ เราสามารถ เลือกเลนส์ได้ โดยการติดตั้งเลนส์เพิ่มก็คือเลนส์ Anamorphic Lens นี้ นี่ ติดตั้งไม่ยากครับ ติดตั้งตรงนี้เลยครับ มันจะเอียงเห็นไหมครับ balance มันไม่ได้ ขยับมาเลยครับ ง่ายๆ นี่ พอขยับแล้วเรียบร้อย เรามาเลือกเป็นเลนส์กันครับ เดี๋ยวลองไปเล่นดูครับ แล้วก็จะเอาวิดีโอมาให้ดูนะครับว่าการที่เราใช้ตัว DJI Osmo ถือ iPhone 11 Pro แล้วก็ถ่ายด้วยแอป Moment โดยใช้เลนส์ Anamorphic เลนส์ที่ทำให้เป็น Cinematic เนี่ยครับ ออกมาภาพจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองไปดูกันครับผม